Image Holiday จะขอพาคุณผู้ชมมาล่องเรือชมแม่น้ำ KUMAKAWA ที่มีความยาวมากกว่า หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลเมตร โดยแม่น้ำสายนี้เป็นแม่น้ำสายหลักที่หล่อเลี้ยงชาวคุมาโมโตะอย่างยาวนาน
เขาบอกว่าน้ำท่วมเนี่ยคุณผู้ชมปีที่แล้วเองน้ำท่วมเนี่ยขึ้นถึงถึงนี่เลยคุณผู้ชมโห
สองพันยี่สิบเอ็ดอ่ะเขาซ่อมแซมเสร็จแล้วเขาเปิดร้านนี้
ใช่ ใช้เวลาปีหนึ่งเลยในการซ่อมเนี่ยน้ำท่วมถึงข้างบนนู่นนะฮะแม่น้ำชื่อว่า
อ๋อเหรอ
KUMAKAWA นี่นี่
คุมากาวะ
คุมากาวะ
เขา เขา
กาวะก็คือแม่น้ำคุณผู้ชมคุมาก็คือชื่อแม่น้ำนี่ติด top three ของประเทศญี่ปุ่นเลยนะนี่เป็นความยิ่งใหญ่อันดับสามนะยาวหนึ่งร้อยสิบห้ากิโลเนี่ยแล้วก็เฉพาะสายน้ำนี่มีความสำคัญกับจังหวัดคุมาโมโตะมากจังหวัดจังหวัดนี้
ครับ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์วุ่นวุ่นวายกับสายน้ำนี้หมดเลยเขาแปลว่าสายน้ำนี้พันไปพันมาอยู่ในจังหวัดได้
อาศัยน้ำนี่เลย
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นภูเขาเป็นพื้นที่เพาะปลูกประมาณนี้แล้วก็เป็นแม่น้ำที่ไหลลงทะเลด้วยตรงนี้นิยมมากคือนิยมการนิยมมาล่องเรือแล้วก็จะมีประเพณีหนึ่งก็คือจับปลาอายุหรือปลาหวานนะฮะปลาอายุนี่มีความมีความอุดมสมบูรณ์มาก
อืม
แม่น้ำในส่วนที่อยู่ที่เนี่ยปลาอายุเนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าส่วน
ใหญ่เหรอ
เฉลี่ยนี้ใหญ่กว่าปลาบนเขื่อนอีกเพราะปลาปลาอายุนี้ก็ต้องอยู่ในน้ำสะอาดเท่านั้นนะครับรสชาติดีมากเดี๋ยวชวนคุณผู้ชมไปนั่งเรืออ้าวนี่พี่กัปตันอยู่แล้วสวัสดีครับ
อืม เฮ้ยไม่ใช่
Are you captain? เฮ้ยนี่ดูโอเคขอบคุณครับ
ไอ้ใช่เหรอ โอ้ยขอโทษครับขอโทษขอโทษโธ่
เนี่ยนี่อันนี้อะไรอ่ะ
ผมมักจะดูคนผิดเสมอ
อ๋อนี่ก่อนลงเราต้องใส่ชูชีพก่อน
นี่ชูชีพเขาเหรอ
แต่ดูดูไม่เหมือนชูชีพเลย อ่า
เหมือนเหมือนคุณใส่ไปแล้วดูว่าคุณเป็นทักซิโด้เลยเดี๋ยวนี้ ฮะงั้นเขาไม่ให้เราลง ใช่ไปไหม โอเคอ่า let's go
อ่าคุณผู้ชมเชิญครับเชิญครับ
ป่าเชิญครับ
เราจะใช้เวลาร่องเรือล่องเรือนี่ประมาณ
ร้อยกว่ากิโลก็ประมาณครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วครับ
ใช่เหรอ
ฮะ
ใช่เหรอ
เราไม่ต้องไปครบสิ
อ๋อไม่ต้องครบไม่ต้องครบ
แล้วพูดว่าร้อยร้อยกว่ากิโลนี่ครึ่งชั่วโมงเราก็เสร็จแล้วคือไม่ต้องไปถึงไงเรากลับแล้วอ่ะ
เอ อ
เราล่องร้อยกว่ากิโลไม่ไหวครับ
เราใช้เวลาล่องประมาณสามสิบนาทีเชิญครับ
ครับ
โดยในส่วนของค่าบริการเช่าเหมาลำล่องเรือชมแม่น้ำ KUMAKAWA นั้น แบ่งออกเป็น สาม แพ็กเกจได้แก่ ระยะสั้น สองพันสี่ร้อย เยน ระยะกลาง สองพันเจ็ดร้อย เยน และระยะไกล ใช้เวลาทั้งหมด สองชั่วโมง สามสิบ นาที อยู่ที่ สี่พันแปดร้อย เยน
เราข้ามจากฝั่งนู้นนะฮะกำลังจะมาฝั่งนี้นะครับมาเห็นร่องรอยของน้ำที่ท่วมในปี สองพัน
อ๋อจะไปดูรอยน้ำท่วมเหรอ
ยี่สิบ ไม่ใช่ <laughs> พอดีผ่านมาผ่านมาเห็นพอดีครับมีร่องรอยของน้ำที่เคยท่วมเอ่อถึงขนาดเห็นไหมฮะคุณผู้ชมต้องดูเนี่ยถึงขนาดสร้างกำแพงหรือเขื่อน
อ๋อ สูงขนาดนั้นก็เลยเขื่อนนี่เขื่อนแล้วเรามาสร้างใหม่กัน
ครับ นั่นไงคุณผู้ชมเคยเคยท่วมขนาดนั้นโอ้โห
กันน้ำท่วม นั่นแหละสูงนึง ระดับที่เขาสีขาวกับม่วงอยู่ตรงนั้นนะครับ
นั่นนะฮะแล้วก็แม่น้ำนี้คุณผู้ชมดูก็ไม่ได้ลึกมากนะฮะมองไปเรามองไปก็เห็นก้นคุณผู้ชมเห็น
น้ำใสมาก ไม่ไม่ลึกเหรอ อ่ะ ใช่ใช่ใช่
ลงไปน่าจะเดี๋ยวผม
ใช่ทราย
ครับ
แค่นี้ลงไปยืนเนี่ยแค่นี้
อ่า มาลงเท่านี้นะฮะ
อืม
ลองลองดูไหม
โทษนะครับลงไปยืนมาแล้วนี่เปียกแล้วเนี่ย
เอานี่เปียกเหรอลงไปเร็วจังนี่มาเย็นๆอย่างนี้ดีคุณผู้ชมจริงๆมีหลังคาด้วยนะแล้วเข้าหลังคาออกสวยเลยเฮ้ยบรรยากาศดีมาก
อืม สบายใช่ ใช่ เออถ้าถ้า
อ๋อ
อ๋อ
yeah
อ๋อกำลังจะรู้แล้วครับว่าความจะเป็นยังไงนี่ไงครับนี่ไงครับ
เฮ้ย sorry อ๋อเขามีวางไว้บนนี้คุณผู้ชม
โอ้โหท่านผู้ชมฮะตั้งแต่ทำรายการกับคุณเอ๋มานี่ผมกลัวครั้งนี้มากที่สุดเลยครับ ถึงน้ำจะไม่ลึกแต่ผมกลัวความหนาวครับ
คุณผู้ชมคุณผู้ชมครับ
ระวังหัวครับระวังครับ
การจะเป็นผู้ชายแจวเรือนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายๆเลยนะฮะ
ทุกอย่างไม่มีอะไรง่าย
โอ้โหเนี่ยเพราะว่าเป็นเป็นการเอาเอาเอาเจ้าพายเนี่ยชวัดชวัดชวัดเฉวียนไปอย่างเงี้ยเพื่อให้มันเดินไปข้างเดินทางไปข้างหน้า
ต้องมีประสบการณ์ก่อน โอ้โหยาก ยาก
ยากมากแล้วตัวพายนี่ก็หนัก
อย่างที่ประเทศเพื่อนบ้านเราไงคุณเมียนมาหรือคุณเวียดนามไง
ครับ ครับ
ใช้เท้าอ่ะกุ้ยกุยกุ้ยกุยกุ้ยกุยเปล่า
เออใช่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 
นั่นยิ่งโอ้โหทักษะสูงนะ
เรานี่ นี่ลงมาหลายเรือแล้วเรือกระด้งอีก
โอ้โหเรือกระด้ง
อันนั้นแบบแทบจะแทบจะบินมาโอ้โหอยู่ในน้ำนี่เก่งจริงเลย
โอ้โหแล้วกระด้งเนี่ยนะ
เป็นของคุณเวียดนามเขาฮะ
ลอยไปได้ยังไงไม่รู้พายกันได้ชุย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 
ใช่ นั่นน่ะอย่าเขย่าเขย่าทำไม
ก็ก็อย่าไปบอกไงว่าวกระด้งไม่ใช่ว่าวกระด้งเรือกระด้งมันมาโดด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 
อีอีนี่ใคร อีนี่เขย่าทำไมอีนี่เขย่า
โอ้โห อ๋อ นี่ก็เลยทำแบบที่เราไปเวียดนามไงว่าไอ้เรือกระด้งไงที่เปิดเพลงดิสโก้ไงเขาเข้าไปอยู่ในป่าแล้วก็ดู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 กัน
อ๋อ เอ อใช่ไหมใช่ไหม
โอ้โห
โหแล้วเย็นๆเริ่มมีคนมานี่ฮะมาเปิดท้ายรถ
ขายของเหรออ๋อ
เล่นว่าวไม่ใช่
อ๋อ
เอาว่าวมาเล่นนะเออดูนี่ดู
อ๋อพาลูกพาอะไรมา
เอาอีกรอบได้ไหม อีกรอบนึง
โอ้มาก
อีกรอบนึง
เดี๋ยวไปจะไปอยากไปไหว้พระอะ
อ๋อ
มาญี่ปุ่นที่ไรไม่เคยขาดเลยอ่ะ
ใช่มาที่นี่มีอีกหนึ่งสถานที่คุณผู้ชมครับที่ไม่ควรพลาดเลยเขาเป็นมรดกของประเทศด้วย
จะพาไปไหน เดี๋ยวเขาตีวนเข้าไปครับ
ใช่เหรอครับ
ใช่ครับ
ไปตรงไปทางนู้นเลี้ยวแล้วสบายใจไปทางรถคุณผู้ชมครับ
แต่แต่ ก็บอกแล้วไงครับ เวลาเราเราเราจะเราเราจะไปศาลไหนครับ
ครับ ศาลเจ้า อา โอ อี ครับคุณผู้ชม
อ๋อรู้จักโอเค
เดี๋ยวเรือเทียบแล้วพาไป
ศาลนี่ศักดิ์สิทธิ์ยังไงครับอยาก
นะครับ โอ้โหเดี๋ยวคุณผู้ชมอดใจรอแป๊บเดียวนะฮะทำใจให้สบายๆเดี๋ยวเบรกหน้า
ปูหน่อยได้ไหมปู สร้างมานานได้ยังครับ
พาไปไหว้โหนานมากศักดิ์สิทธิ์มากขอพรไม่ต้องห่วงเลยนะฮะ
ครับ
ครับขอปุ๊บได้ปั๊บ ขอปั๊บได้ปุ๊บรอสักครู่เดียวนะฮะโชคดีทุกท่านแป๊บเดียวครับ
งั้น
โดดเลยนะช้านะ
งั้นเตรียมใจอย่าอย่าโดดเลยเดี๋ยวได้ปุ๊บ
โดดเลยช้า
<laughs> อย่าโดดเลยครับเดี๋ยวตกปั๊บ
รังสรรค์เส้นทางอย่างมีลีลา โดย Image Holiday ลีลามี